สวัสดีค่ะ เปิดร้านเดี๋ยวเด้อจ้าเด้อ หมูหันเด้อพี่น้อง หมูหันตัวใหญ่ๆเด้อพี่น้อง ผู้ใดสนใจนะคะ สั่งจองเข้ามาได้นะคะ ราคาอยู่ที่พันสี่นะคะ รุ่นนี้หกกิโลพี่น้อง ร้านอยู่ข้างปั๊มพีทียโสธรนะคะ เลยแมคโครมาประมาณห้าร้อย สวัสดีค่ะ เปิดร้านนะคะ เปิดและละจ้าโดนเติบแล้ว แต่ว่าเพิ่งจะว่างนะคะ ผู้ใดสนใจนะคะ ไก่หมุนนะคะ หมูหันนะคะพี่น้อง สนใจสั่งจองมาได้เด้อค่ะ ตามไล่ตามเบอร์โทรนี่เด้อ ศูนย์ แปด สี่ ห้า ห้า เก้า สี่ ห้า ศูนย์ เก้า นะคะ หมูจะเป็นหมูป่านะคะ พี่น้อง เป็นหมูป่านะคะ ไซส์ M นะคะ หกกิโล ไซส์ M ราคานี้อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะ สั่งจองเขามาได้เด้อพี่น้องเด้อ พิกัดร้านนะคะ อยู่ข้างปั๊มพีทียโสธรนะคะ อยู่ข้างปั๊มพีทียโสธร เลยแมคโครมาประมาณห้าร้อยเมตรจ้าห้าร้อยเมตร จะเห็นร้านนะคะ ร้านไก่หมุนของเรานะคะ เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะคะ มือนี้บ่ได้ขายเคฟด้วยค่ะเมื่อวานบ่ไหวหัวหมุน มีอะไรบ้างนะคะ เราก็มี ส้มตำนะคะแซ่บๆแซ่บๆกับไก่หมุนนะคะ ระหว่างหนึ่งกิโลเมตรนะคะ ส่งฟรี แต่ว่าถ้าลูกค้าหลายบ่ได้ส่งนะคะเมื่อวานนี่ลูกค้าโทรมาบ่ได้ส่งจักเจ้า ขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ไม่ได้ส่งจริง ๆ ค่ะ หมุนหมุนหมู่ว่านหมุน หัวหมุน <laughs> ว่าเป็นหมุนตะไคร้หัวกับหมุนจ้ะเมื่อวานนี่อยู่สองคนหลานกับ เละเทะมากมายนะคะ ไม่ได้ไปส่งลูกค้าเลยนะคะ ต้องขออภัยนะคะ แต่ว่าค่ะถ้าว่างอาจจะ อาจจะถ้าว่างอาจจะส่งได้นะคะ ถ้าถ้าจังหวะมันได้กันเนาะ แต่ว่าจังหวะบ่ได้กันนี่บ่ได้ไปส่ง นะคะ อ้าวลูกค้าลูกค้า วี ไอ พี นะคะ ลูกค้า วี ไอ พี มาพอดีเลยนะคะ ลูกค้า วี ไอ พี จะเอาหมูหรือจะเอาไก่เนาะวันนี้ค่ะ <laughs> เห็นหมูว่าสิมาเอาไก่เห็นหมูอยากหมู จ้า โอ้ยจ้าเอาไก่นะสันบอกให้ค่อย
อยากรู้อยู่
อยากหมูหมูเล้ง หมูพันสี่จ้าแล้วนี่มาเรียกฟรีก็หมูยำมาอีกหน่อย
ยกขึ้นนั่น
ขอบคุณค่ะ จ้ามันเดี๋ยว
โดนไม่ได้เดี๋ยวมัน
อยู่โดนเดี๋ยวหมูสิซุกคืออยากหมู ขอบคุณค่ะ จ้ามาจ้ามันหมานเช่นกันค่ะ สวัสดีค่ะกลับอีกมาแล้วเด้อค่ะ รอบนี้หมูหันเราสุกแล้วนะคะ หมูหันสุกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ใครสนใจนะคะ หมูหันนะคะ ป๊าดหอมอยู่ใกล้ๆกับหอมพี่น้องเบิ้ง เขาไก่บ่ได้เด้อค่ะฮ้อน หมูหันนะคะ หอมเป็นหอมค่ะ เครื่องแน่นๆนะคะ ดูนะคะ ไซส์นี้นะคะหกกิโล ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะ ใครสนใจนะคะ ทักแชทมาได้นะคะ ไก่หมุนว่างหนึ่งตัวนะคะ เบอร์โทรนี้เลยนะคะ ศูนย์ แปด สี่ ห้า ห้า เก้า สี่ ห้า ศูนย์ เก้า นะคะ
ขายบ่ได้ ขายบ่ได้บ่แม่นเนาะ
คุณลูกค้านะคะ ซื้อหมูหันนะคะทำเป็นกล่องแบบนี้นะคะ
เอากล่องมาใส่หัว
หมูเนี่ยเนี่ยต้องเอาหมูน้ำมา
<laughs> ค่ะ ลูกค้าอยู่ตรงนู้นก็ได้ค่ะ โชว์โชว์กล่องโชว์กล่องอ๋อนั่นแหละ ขอบคุณค่ะ <laughs> ขอบคุณลูกค้านะคะ ขอบคุณค่ะ
ว่าโอ๊ยมาเจอเลย
<laughs> สวยแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ จ้า ขอบคุณค่ะ ว่างหนึ่งตัวนะคะ ใครสนใจนะคะ ตัวนี้พันสี่ร้อยบาทนะคะ ตัวตัวเมื่อกี้ให้ลูกค้าไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ